เธอคนนี้ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งใหม่ คุณครูได้เข้ามาแนะนำให้ทุกคนรู้จักเธอ และเด็กผมหยิกเห็นประตูกำลังจะปิด เพื่อความแน่ใจ เขาได้ยืดหัวของตัวเองไปแนบหูฟังเสียงที่หน้าประตู และเขาก็ตะโกนว่า คุณครูไปแล้ว เด็กๆทุกคนก็กระโดดโลดเต้นดีใจ เธอถึงกับอึ้งในพลังของทุกคน มีทั้งยืดหัว มีทั้งลอยได้ เธอคนนี้รู้สึกเซ็งที่ตัวเองไม่มีพลังอะไรเลย จู่ๆมีเครื่องบินน้ำลอยมาหาเธอ นั่นก็คือพลังของเด็กคนนี้ที่สามารถควบคุมน้ำได้ ต่อมาเด็กคนนี้มีพลังในการสร้างเสียงต่ำและสูง จนทุกๆอย่างสามารถลอยได้ เด็กหัวเรียบสามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาได้ และยังเลียนแบบหน้าตาได้อีกด้วย เด็กหัวหยิกโกรธมาก เขากำหมัดอันเบอเรอร์ทุบไปที่โต๊ะจนพังอย่างกับลูฟี่ มีเด็กชายเสื้อแดงวิ่งมา จู่ๆเขาก็ลำเต้ยโศก และทำให้ย้อนเวลากลับคืนได้ เด็กคนนี้มีพลังหลายรูปแบบ เขาสั่งให้หนังสือเคลื่อนย้าย แต่มันกลับโดนเผาไฟแทน และมีรถดับเพลิงน้ำมาช่วยดับไฟไว้ได้ ทุกๆคนล้วนเป็นเด็กมีพลังวิเศษ เพราะพวกเขาคือลูกๆของเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นั่นเอง ถ้าเป็นคุณอยากได้พลังอะไรรวมกัน